สวัสดีกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ F หก นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนปั๊มเพชรนั่นเอง ปั๊มเพชรนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง เราถ่ายรายการวันที่ สิบสี่ เดือน สาม ห้าแปด นะครับ ปี ห้าแปด วิธีง่ายๆครับ วางท็อต วางอันนี้ครับ sticky piston นะครับ แล้วก็ redstone ครับ ให้มานี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็บนมาหาท็อต นี่เล่นหลายคนนะครับ ตอนนี้คนไม่อยู่นะครับผม วิธีง่ายๆครับ ให้คุณวางโพตรงบล็อกนี้ครับ ตึ๊บ มันจะขยายออกนะฮะ ให้พิมพ์คำสั่งนี้เข้าไปครับ นี่ พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ปั๊มเพชรนะครับ โอ้ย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 ค้างค้าง มีค้างบ้างแล้วก็เครื่องกากนะครับ กำลังจะซื้อเครื่องใหม่นะครับ ใจเย็นครับ เนี่ยมันก็จะได้เพชรมา โพก็จะอยู่ตรงนี้ครับ จะไม่เห็นครับ อ่ะ แต่เมื่อใครปั๊มไปเรื่อยๆ เกิดอาการนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเกิดอาการอะไร เดี๋ยวให้ดูว่าเกิดอาการอะไรนะครับ นี่ เมื่อเกิดอาการนี้ครับ แล้วไฟมันค้างนั่นเอง ไฟมันค้างนี่ ไม่รู้เซิร์ฟอื่นเป็นหรือเปล่า แต่เซิร์ฟนี้ เมื่อไฟค้างเลือดจะลด นี่ โอ้โห เจ็บพอสมควรครับ วิธีแก้ครับ นะ ให้ขุด protect ของเราออกครับ นี่ครับ มันจะมีข้อความตรงนี้ ดีแออะไรสักอย่างนั่นแหละครับ แล้วก็ขุดเพชรออกให้หมดครับ ไฟมันจะดับไปแล้วใช่ไหมครับ นี่เลย ขุดเพชรออกให้หมดครับ โอเค นะครับผม หลังจากนั้น เมื่อเราเนี่ย เมื่อขุดเพชรออกมาเราจะปั๊มไม่ได้นะครับ ให้คุณวางโพกลับไปที่เดิมครับ แค่นี้ครับ คุณได้จะปั๊มได้แล้วครับผม แล้วก็เอาเพชรไปขายนั่นเอง นี่เดี๋ยวเราไปขาย ผมไม่บอกว่าผมอยู่เซิร์ฟอะไรนะครับ ไม่บอกเลยอยู่เซิร์ฟอะไร นี่เราจะไปขายกันนะ ครั้งแรกจนมาก นี่ ตอนนี้มีสี่หมื่นละ ขายเพชร โหดโหด F ฟุกกับรายการ F ฟุกไม่ได้โปรไม่ได้เอ็กซเรย์ไม่มีเอ็กซเรย์อะไรเด็ดขาดนะผม เพียงแค่ท่านเก็บเงินซื้อโพแค่นั้นนะครับ เก็บเงินซื้อโพหา redstone ครับ พิสตันเนี่ย โพก็สองหมื่นสามนะ มีตั้งหลายหมื่นผมอะ แล้วก็กดขาย เยอะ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  เราจะมาดูว่าขายเราได้เท่าไหร่ เนี่ยเราจะมาดูว่าขายเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟอื่นปั๊มได้หรือเปล่า แต่ผม ไม่รู้เวอร์ชันอื่นเลยนะ ไม่รู้ ไม่แน่เวอร์ชันนี้อาจจะปั๊มได้ทุกเซิร์ฟ อืม อยู่ที่เวอร์ชัน Minecraft นะ แต่ไม่รู้เวอร์ชันอื่นจะปั๊มได้หรือเปล่า แล้วก็เซิร์ฟอื่นนะอาจจะมีระบบป้องกันอะไรเงี้ย เซิร์ฟนี้ไม่มีนะ น่าจะไม่มีแหละ แล้วดู plugin ก็ไม่ได้นะครับ โอ้ได้สีเต็มขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย